ก็มาบอกช่างว่าเปลี่ยนไปแล้วนะแต่ว่าอาการนี้ไม่หายสรุปสุดท้ายบางทีมันก็ไปจบกับอะไหล่ตัวที่ลูกค้าไปซื้อมาจากช้อปปิ้งออนไลน์เยอะหลายเคสนะที่ผมเจอนะครับเพราะฉะนั้น ถ้ารักการช้อปปิ้งออนไลน์ต้องดูดีๆต้องใช้เหตุผลไม่ใช่ว่าอะไหล่ราคาถูกแล้วมันจะผ่าน สนับสนุนโดยแกะกล่องดีเซลออโต้พาร์ท ผู้จัดจำหน่ายอะไหล่รถยนต์แบรนด์ก็อดซิลล่านึกถึงอะไหล่นึกถึงเราแกะกล่องดีเซลออโต้พาร์ท นึกถึงบล็อกไร้สายนึกถึง iMan คุณภาพดีราคาเอื้อมถึงได้บริการหลังการขายเยี่ยม สวัสดีครับยางทองอะไหล่ยนต์ Auto Service อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมานะจ๊ะนาวาร่านะมีปัญหาเรื่องคลัตช์กันเยอะๆนะครับเพราะว่าคลัตช์เนี่ยแพงนะครับแล้วก็ตอนนี้ฟลายวีลชั้นเดียวของแท้เลิกผลิตไปแล้ว นะครับไม่รู้ว่าเลิกผลิตเพราะอะไรมีปัญหากันปวดหัวกันเยอะเพราะว่ายกคลัตช์ทีนึงเนี่ยโอ้โหแพงมากๆนะครับซื้อรถยนต์มือสองสวยๆได้เป็นคันเลยนะสำหรับรถยนต์นาวาร่านะครับคันนี้ก็มีปัญหาเกี่ยวกับคลัตช์แต่ว่าต้องบอกก่อนไปเปลี่ยนคลัตช์มาแล้วเปลี่ยนแผ่นคลัตช์หวีคลัตช์ฟลายวีลลูกปืนกดคลัตช์นะครับ ไปเปลี่ยนมาก็คือลูกค้าเจ้าของรถเนี่ยไปจัดของเองซื้อของจากช้อปปิ้งออนไลน์นะครับราคาเนี่ยประมาณสักหมื่นต้นๆมีแผ่นคลัตช์หวีคลัตช์แล้วก็ฟลายวีลนะที่ซื้อเป็นยี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่งแต่ว่าผมคิดว่าน่าจะไปโดนของก๊อปของเลียนแบบนะครับ ตอนแรกก็ขับมาดีๆตอนนี้ได้ประมาณสัก10 เดือน11 เดือนเริ่มมีอาการตรงนี้ จากคลัตช์นิ่มๆนะ เริ่มจะแข็ง เนี่ยมือกดไม่ลง เนี่ยออกแรงนะ เนี่ย กดไม่ลง เห็นไหมผมกดจนเส้นเลือดผมโป่งเลย มันจะแข็งจังหวะแรกแล้วก็จะ วูบลงไปเลย เนี่ยเห็นไหมช่วงนี้จะเบา จะแข็งจังหวะแรก แข็งปุ๊บแล้วก็จะวูบลงไปแต่โดยรวมแล้ว โคตรแข็งนะครับแข็งมาก ลูกค้าบอกว่าไม่ไหวแล้วไปเปลี่ยนคลัตช์บนแล้วคิดว่าเป็นคลัตช์บนก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับ ผมว่าคันนี้น่าจะโดนอะไหล่ก๊อปปี้เลียนแบบมานะครับเดี๋ยววันนี้จะมาบอกกันว่าอะไหล่ของรถยนต์นาวาร่าเนี่ยตอนนี้ฟลายวีลชั้นเดียวเลิกผลิตไปแล้วถ้าเกิดว่าคันไหนที่ยังเป็นฟลายวีล2ชั้นอยู่จะเลี่ยงฟลายวีล2ชั้นยังไงแล้วจะ จัดอะไหล่ยังไงให้มันใช้ได้ทนทานแล้วก็ไม่มีอาการสั่นนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งกดเข้ามาดูหรือว่าท่านที่อยากหาความรู้เกี่ยวกับรถยนต์เพิ่มเติมหรือว่าท่านที่กดเข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กด Subscribe ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะ เอายกเกียร์ลงมาแล้วนี่นะ ดู อะไร ผมไม่ให้เห็นยี่ห้อนะครับ ผม ฆ่ายี่ห้อทิ้งอันนี้รื้อออกมาแล้วรอบหนึ่งเอามาลบยี่ห้อเขาทิ้งเพราะว่าผมแน่ใจว่ายี่ห้อนี้โดนก๊อปแน่นอน นี่นะ ไม่ใช่ของเดิมนะครับ นี่ดูก่อนหน้าตาลูกค้าบอกว่าลูกค้าไปซื้อทางออนไลน์มานะครับ หมื่นต้นๆ ก็จะมี วีคลัตแผ่นคลัตแล้วก็ไฟวีนนะครับอาการตอนนี้ก็คือคลัตแข็งมากแข็งจนปวดขาเหยียบคลัตนี่ปวดหลังเลยนะครับมาเดี๋ยวจะลื้อลงมาให้ดูนะครับ ยกลงมาแล้วนี่นะ อะไรคร่าวๆนะครับ ซื้อมาจากช้อปปิ้งออนไลน์ ไม่ได้ถามลูกค้าเหมือนกันว่าวิ่งได้กี่กิโลแต่ว่าระยะประมาณสัก10 เดือนว่างั้นไม่เกิน 10-11 เดือนใส่มาปุ๊บแล้วคลัตแข็งเหมือนอาการที่เราออกตัวเกียร์2แต่ลูกค้าบอกว่าไม่เคยออกเกียร์2แล้วก็ใช้รถแค่คนเดียว ไม่มีผู้หญิงไม่มีคนแก่ไม่มีคนที่ขับรถไม่เป็นใช้ก็คือเจ้าของรถเนี่ยใช้รถคนเดียวเลยนะครับไม่เคยมีคนอื่นมาแตะรถคันนี้ก็แกใช้คนเดียว ยกเป็นชุดที่2แล้วคลัต ชุดแรกเนี่ยไม่เป็นไรเป็นเทียมเหมือนกันนะครับเป็นยี่ห้อทางเลือกอย่าเรียกว่าเป็นของเทียมแต่ว่าราคาเนี่ยประมาณ 20,000 กว่าเลยเกือบ 30,000 นะครับแต่ว่าพอชุดนี้ไปเห็นในช้อปปิ้งออนไลน์เห็นว่ามันถูกอยู่หมื่นนิดๆเนี่ย3ชิ้นเนี่ยนะใหญ่ๆเนี่ยก็เลยไปซื้อมาใส่นะครับใส่ได้แป๊บเดียวแล้วมีปัญหาคลัตแข็งทั้งที่ขับรถถูกวิธีไม่ได้ออกตัวเกียร์2ด้วยนะครับ วันนี้จะมาแนะนำสำหรับนาวาร่านะ6เกียร์นะครับเกียร์6 speed ตอนนี้อะไหล่แท้เลิกผลิต flywheel ชั้นเดียวมาขายแล้วนะครับ มีขายแค่ flywheel 2ชั้นยกคลัตทีหนึ่งก็มีหน้ามืดนะซื้อรถมือ2ได้เป็นคันๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะใช้เป็นอะไหล่ทางเลือกแล้วอยากจะจบในราคาย่อมเยาผมแนะนำเป็นตัวนี้ นี่ GZL Godzilla Super World Export นะครับ เป็นอะไหล่ทางเลือกก็คือจะเป็น flywheel แปลงนะเป็น flywheel แปลงฟังดีๆนี่เดี๋ยวให้ดูหน้าตาก่อนนี่นะ เป็น flywheel แปลงก็คือ แกะแบบมาจาก flywheel 2ชั้น นะครับใส่แทนได้เลยนี่เอาช่างกรมายกขึ้นดิขอดูหน้าตาเขาหน่อยนี่ดูงานเขา เนียนกิฟ นี่นะ มีฟันพร้อม ฟันเซนเซอร์ ตัวนี้เป็นฟันไดสตาร์ทนะครับดูหน้าดูหลังนี่เห็นไหมงานดีมากนะครับ ถ้าเกิดว่า ใช้ของ GZL Godzilla จะเอามาจับของอะไร จับชุดนี้ นี่นะ แผ่นคลัตช์ ของ 2 ชั้นแท้นะครับ กับหวีคลัตช์ของ 2 ชั้นแท้เช่นเดียวกันนี่นะ part number ตัวนี้ นี่เห็นไหมแล้วก็หวีจังกรยกหวีให้หน่อย นี่ part number ตัวนี้ นี่นะ จับกับชุดนี้ รับรองว่าจบ ใช้งานได้นานแล้วก็ราคาถูกกว่าเราใช้แท้ทั้งชุดเนี่ยเกินครึ่งนะครับ ใช้ flywheel ของ GZL Godzilla Super World Export นะครับแล้วก็แผ่นคลัตช์แท้ หวีคลัตช์แท้ จับกับ 2 ชั้นได้เลยเพราะว่าตัวเนี้ยเป็น flywheel ที่แปลงจาก 2 ชั้นมาเป็นชั้นเดียวแต่ว่าเราจะต้องใช้แผ่นคลัตช์กับหวีคลัตช์ เป็น 2 ชั้นเหมือนเดิมนะครับรับรองว่าใช้ดีแน่นอน แล้วถ้าจะให้ดีนี่ เปลี่ยนลูกปืนกดคลัตช์ไปด้วย part นี้นี่นะ ลูกปืนกดคลัตช์ของแท้เขานะครับ ใช้ได้นาน ถ้าเกิดว่าเรายกลงมาทีนึงเนี่ยสมควรจะต้องเปลี่ยนไปด้วยนะสำหรับลูกปืนคลัตช์ แล้วก็มีหลายท่าน เลยโทรเข้ามาถาม ตรง flywheel ของนาวาร่านี่นะ flywheel ตรงนี้ไม่มีลูกปืนใช่ไหมครับไม่มีนี่นะเดี๋ยวมาดูหลังข้อเหวี่ยงด้วย นี่หลังข้อเหวี่ยงเขาเห็นไหม มีแต่จาระบีเป็นบูททองเหลืองนะครับไม่ต้องใส่ลูกปืนนะครับปลายเกียร์ของนาวาร่าเนี่ยไม่ต้องใช้ลูกปืนประคองเหมือนพวก D-Max Vigo TFR Mighty D4D อะไรงี้ไม่ต้องใช้นะครับ
A few moments later.
แต่พอมาดูดีๆนี่นะหวีคลัตช์ ทางกรเอาหวีคลัตช์ไปดิ วางคู่กัน หน้าตามันไม่เหมือนกัน นี่นะ อันนี้ หวีแท้ อันนี้ของช้อปปิ้งออนไลน์ผมไม่บอกว่ายี่ห้ออะไรปิดไว้แล้วนะเป็นมารยาททางการค้านะครับเราไม่บอกว่ายี่ห้ออะไรนี่นะเห็นไหม หน้าตาไม่เหมือนกันคนละอย่างเลยไม่รู้ว่าเขาไปจับเอารุ่นไหนมาแต่ว่าที่ลูกค้าเจ้าของรถเขาให้ดูเนี่ยก็คือมันเป็นตรงรุ่นนะ D40 แต่ว่าทำไมหน้าตาไม่เหมือนไม่เข้าใจนะผมจำไม่ได้เหมือนกันคลับคล้ายคลับคาเหมือนกันนะรุ่นนี้นะครับ นี่ เราใช้ flywheel ของ GZL นะของ Godzilla Super World Export ที่จัดจำหน่ายโดยแกะกล่องดีเซลออโต้พาร์ทนะครับอย่าไปหา Godzilla ใน Facebook นะต้องหาแกะกล่องดีเซลออโต้พาร์ทนะครับเดี๋ยวจะหลงเดี๋ยวจะงงนะนี่ GZL นี่โลโก้เขาขายมาตั้งแต่ปี 2014 แล้วนะครับ นี่ตัวนี้คู่กับ แผ่นคลัตช์ของ 2 ชั้น แล้วก็หวีคลัตช์นี่นะ ของ 2 ชั้น เดี๋ยวมาดูกันว่าคลัตช์มันจะนิ่มไหมแล้วก็จะมีอาการสั่นหรือเปล่า เดี๋ยวอีกนิดนึง ดูอันนี้ชุดของแกะกล่องของ Godzilla นะ ดูน็อตเขาแถมมาพร้อม เห็นไหมมีน้ำยากันคายด้วย อันนี้คือน้ำยากันคายนี่นะ เป็นน็อตของเขา แถมมาเรียบร้อยนะครับไปเดี๋ยวไปติดตั้งกันแล้วก็ดูว่า พอประกอบเข้าไปแล้วเนี่ยคลัตช์นิ่มไหมแล้วก็ มีอาการสั่นของตัวรถหรือเปล่า เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
A few minutes later.
นี่ประกอบเสร็จเรียบร้อย มาดู นี่นะ2 นิ้ว เห็นไหม เบาหวิว นี่แล้วมาดูสั่นหรือไม่สั่น เดี๋ยวสตาร์ทให้ดู นี่สังเกตดูคันเกียร์ นี่เห็นไหม ไม่มีสั่นนะครับ นี่ เป็น flywheel ของ Godzilla Super World Export นะครับ จัดจำหน่ายโดย แกะกล่องดีเซลออโต้พาร์ทนะครับ แล้วก็จับคู่กับ แผ่นคลัตช์วีคลัตช์2ชั้นแท้นะครับ ราคาเนี่ยถูกกว่าของแท้ทั้งชุดเนี่ยเกินครึ่งนะครับนี่จบนะตัวนี้จบนะครับ แล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ อีกรุ่นหนึ่งก็คือเป็น Ford ตัว Common Rail รุ่นแรก ตัวนั้นก็เป็น flywheel 2ชั้นเช่นเดียวกันนะครับ ของ Godzilla ก็มีนะมีทำขายเหมือนกันนะครับ เป็น flywheel แปลงชั้นเดียวนะ สินค้าคุณภาพอีกเช่นเคยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเคสเข้ามามีรถเข้ามาเกี่ยวกับ Ford Ranger หรือ BT 50ตัว Common Rail ตัวแรกที่เป็น flywheel 2ชั้นนะเดี๋ยวจะเอามาลงให้ดูนะครับ จะสอนวิธีการว่าเราไปจับคู่กับแผ่นหวีตัวไหนถึงจะจบนะครับ สำหรับนาวาร่าคันนี้เห็นนะตอนแรกเนี่ย คลัตช์แข็งมากนี่เดี๋ยวจะเหยียบให้ดู เนี่ยเบาหวิว สบายๆตอนแรกแข็งมาก อันนี้ผมเนี่ยแตะๆแค่แตะๆนะ เห็นไหม เหยียบสบายนะครับ ลูกค้าก็หลงไปเปลี่ยนปั๊มคลัตช์บนปั๊มคลัตช์ล่างนะ เสียตังค์ไม่รู้จักจบจบสิ้น เพราะว่าไปเจออะไหล่ ของพวก ช้อปปิ้งออนไลน์นะ ผมเลยลง ในเพจ Facebook ผมว่าทำไมถึงไว้ใจกล้าซื้ออะไหล่ช้อปปิ้งออนไลน์ ผมไม่ได้ว่าเขาไม่ดี คนที่ขายของแท้ คนที่ขายของที่ไม่ใช่เลียนแบบก็มีเยอะ สินค้าผ่านเยอะ แต่ว่าอย่าไปเห็นแก่ราคาถูกนะครับ พอไปเจอราคาถูกมากๆ มันดึงดูดใจ อันนี้เข้าใจอยู่ คิดว่าเอ้ยได้มาราคาพิเศษอันนั้นอันนี้ แต่ว่าสรุปสุดท้าย ไปเจอของก๊อปของเลียนแบบนะครับทำให้เราเสียตังค์ไม่จบไม่สิ้น เสียตังค์2รอบ3รอบ บางทีหลาย ๆ คันไปเจออะไหล่เครื่องยนต์ พวกรถเบนซิน พวกคอย พวกอะไรเงี้ย เซ็นเซอร์ จากคอยแท้ของศูนย์ตัวหนึ่งประมาณ 3-4 พัน ไปเจอช้อปปิ้งออนไลน์ตัวหนึ่งไม่ถึงพันหรือพันกว่าบาทอย่างเงี้ย ก็มาบอกช่างว่าเปลี่ยนไปแล้วนะ แต่ว่าอาการนี้ไม่หาย สรุปสุดท้ายบางทีมันก็ไปจบกับอะไหล่ตัวที่ลูกค้าไปซื้อมาจากช้อปปิ้งออนไลน์ เยอะหลายเคสนะที่ผมเจอนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้ารักการช้อปปิ้งออนไลน์ต้องดูดีๆต้องใช้เหตุผลไม่ใช่ว่าอะไหล่ราคาถูกแล้วมันจะผ่าน ไปมโนเองว่าเขาไปได้ราคาถูกมาไปนำเข้าเองอันนั้นอันนี้ไม่ใช่นะครับส่วนใหญ่แล้วถ้าเจออะไหล่ที่ราคาแตกต่างจากท้องตลาดทั่วไปที่ไม่ใช่ช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยแตกต่างกันมากๆส่วนมากจะไปเจอของก๊อปนะครับระวังกันไว้ดีๆด้วยนะครับ โอเคกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่งไว้ครับถ้าเกิดว่ามีสาระเกี่ยวกับรถยนต์เป็นเทคนิคการซ่อมเป็นวิธีการซ่อมแปลกๆเป็นการรีวิวเครื่องมือหรือว่าเป็นการรีวิวรถยนต์เดี๋ยวจะหามาลงให้ดูเรื่อยๆนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันสวัสดีครับ